พร้อมบอกนะคะโอเคเนาะโอเคเนาะไปเนาะ พี่สวัสดีค่ะพี่ป้องค่ะขอแนะนำนิดนึงค่ะว่างานในวันนี้มีวัตถุประสงค์ยังไงบ้างคะ
ก็จริงๆแล้ววัตถุประสงค์ในการจัดงานเนี่ยครับก็ เกริ่นเลยว่าตัวเองเนี่ยโดยส่วนตัวเป็นคนชอบเดินงานแฟร์
ค่ะ
ครับแล้วเราก็เห็นว่าเป็นโอกาสในการที่จะจัดงานโดยรวมร้านดัง
อ่าฮะค่ะ
ต่างๆในประเทศไทยเรานะครับ มาอยู่ที่นี่เพื่อให้ คนที่เข้ามาเดินเที่ยวห้างนะครับก็ได้มาจับจ่ายใช้สอย
ค่ะ
ร้านค้าต่างๆก็ให้มันเป็นเหมือนกับการกระตุ้นเศรษฐกิจ
ค่ะ
ของละแวกนี้ด้วยนะครับทางบริษัทเอสปายเราเนี่ย ก็เหมือนกับจะพัฒนาเรื่องการจัดงานอีเวนต์ของประเทศเนี่ยให้ดีขึ้น
ค่ะ อ๋อ
เราอยากจะเป็นบริษัทที่ทำอีเวนต์แบบ one stop service ทุกรูปแบบเลย
ว้าว อย่างนิยมเฟสตี้นะคะคือคิดชื่อเองทุกอย่างเอง survey เองทั้งหมดเลยไหมคะ
ใช่ครับแล้วก็ทีมงานนะครับก่อนที่เราจะจัดขึ้นมาเนี่ยเราก็มีทีมงานเราไป
ค่ะ
survey ตลาดเดินดูงานต่างๆแล้วก็เลือกที่นี่เป็นที่เปิดตัวของบริษัทเอสปาย
แสดงว่านิยมเฟสตี้อันเนี้ยค่ะเป็นงานแรกของบริษัทที่เปิดตัวเลยไหมคะ
ใช่ครับก็เป็นงานแรกเปิดตัวบริษัทเอสปายแล้วเนี่ย
ค่ะ กระแสตอบรับมากน้อยยังไงบ้างคะสำหรับครั้งแรกในครั้งนี้อะไรเงี้ยค่ะ
ทั้ง
ค่อนข้างคนเยอะเหมือนกันนะคะ
ใช่กระแสตอบตอบรับจากลูกค้าเนี่ยครับต้องต้องแยกเป็นสองส่วนก่อน
ค่ะ
ลูกค้าที่เป็นลูกค้ามาเดินห้าง
ค่ะ
ก็อย่างที่เห็นคนค่อนข้างจะเยอะนะครับส่วนลูกค้าที่เป็นลูกค้าที่มาลงร้านกับทางเราเนี่ยก็ได้กระแสตอบรับค่อนข้างดีนะครับแล้วมีคำติชมบ้างก็เราก็นำไปปรับปรุงนะครับแต่โดยส่วนใหญ่แล้วก็อยู่ในระดับที่น่าพอใจ
อย่างของเรานิยมเฟสตี้ที่แตกต่างจากงานแฟร์อื่นๆหรือว่ายังไงบ้างคะที่เราไปเดิน survey มาแล้วก็เอามาพัฒนาในงานนี้อะไรเงี้ยค่ะ
ถ้าพูดถึงความแตกต่างนะครับงานนี้เรา แตกต่างกับเบอร์อื่นเลยคือการมีคอนเสิร์ต
อ๋อ
นะครับซึ่งเราก็เชิญศิลปินระดับประเทศ
ค่ะ
เป็นการลงทุนที่ เหมือนกับเปิดตัวบริษัทเอสปายในครั้งนี้เนี่ยก็ให้เป็นที่จดจำ
ค่ะ
ซึ่งผมไปเดินดู survey มาเนี่ยส่วนใหญ่จะไม่มีการแสดงคอนเสิร์ตถ้าเป็นงานในห้าง
อ๋อ
เราเนี่ยก็น่าจะเป็น ในส่วนแรกๆที่เอาคอนเสิร์ตมาอยู่ในห้าง แล้วก็บริษัทเอสปายเราเนี่ยก็มีการจัดงานเนี่ยทั้ง indoor outdoor
ค่ะ มีความคาดหวังยังไงบ้างคะกับครั้งแรกในครั้งนี้และครั้งต่อๆไปอะไรเงี้ยค่ะ
จริงๆครั้งนี้ผมว่า เราทำได้ดีกว่าที่คาด ค่อนข้างเยอะ
ที่เป็นเปอร์เซ็นต์ได้ไหมคะ
โอ้ ผมว่าดีกว่าสองสามเท่าครับจากที่ตั้งที่คาดหวังไว้นะ
ที่คิดไว้
ใช่ใช่เพราะว่าด้วยเราเป็นงานแรกด้วย timing งานค่อนข้างจะสั้นด้วยในการจัดเตรียม แต่ทีมงานทุกคนก็ สู้กันเต็มที่ก็ออกมา เห็นภาพที่โอเค
คอนเซ็ปต์อื่นๆ หรือว่ายังไงในในแฟร์ครั้งอื่นๆนะครั้งหน้าจะเป็นแนวอันนี้ให้คนจดจำภาพนี้ไปเลยไหมคะ หรือว่าจะปรับปรุงหรือว่าเปลี่ยนรูปแบบไปตามแต่ละ แต่ละเทศกาลหรือว่ายังไงคะ
คอนเซ็ปต์เราตามเทศกาลแต่เน้นความสนุกสนาน
ค่ะ
อ่าเน้นความสนุกสนานเต็มรูปแบบ งานหน้าก็เราก็วางแผนมาแล้วที่กระทิงแดง
ที่ไหนนะคะ
กระทิงแดงครับ
กระทุ่มแบน
ใช่
อันนี้เราวางแผนไว้จะเป็นทั่วประเทศไทยเลย
ใช่ครับเราไปทั่วประเทศไทย ก็ ผมเนี่ยไปเดิน survey มาเนี่ยนะส่วนใหญ่ organize เนี่ยหรือการจัดงานอีเวนต์เนี่ยก็จะแยกเป็น indoor กับ outdoor แต่ของเราเนี่ยทุกประเภทรวมถึงคอนเสิร์ตด้วย
ค่ะ
ทุกประเภทเลย
เรียกว่ามีมีตลาดด้วย มีคอนเสิร์ตด้วย
ใช่ครับ
มีอาหารมีทุกอย่างอยู่ในนี้เลยใช่ไหมคะ
ใช่ก็คืออยู่ในบริษัทเราเลยเรา one stop service เลย
แล้ว แล้วในทางของโซเชียลอะครับเป็นยังไงบ้าง
ในทางโซเชียลต้องบอกว่าตอนนี้เราเพิ่งเริ่ม อาจจะ ต้องพึ่งพึ่งพี่ๆสื่อมวลชนเลยในการช่วยอันนี้บริษัทเพิ่งเริ่มจริงครับในทางโซเชียลเพราะเป็นงานแรกเลยอย่างที่บอกครับงานแรกเรา
ค่ะ
พยายามเต็มที่ในการลงสื่อแล้วแต่ว่ามันอาจจะต้องใช้เวลา
นี่แหละมันคัดจัดคำแรกแต่ทำให้รถติดบริเวณนี้เป็นจำนวนมากเลยครับ
โอ้ก็ต้องกราบขออภัยด้วยครับ
คนเยอะมากเลยนะคะแบบคนเดินเยอะมากๆคิดว่าคนจะเดินเยอะแบบนี้ไหมคะ
คนเยอะมาก
จริงๆเนี่ย traffic ของห้างเนี่ยค่อนข้างเยอะอยู่แล้วพอสมควรนะครับพอเรามาทำเนี่ย
ค่ะ
เราอัดด้วยเรื่องคอนเสิร์ตเข้ามาอะไรเข้ามาเนี่ยคนมันก็เลยเพิ่มมากขึ้น
งานนี้จะเน้นจัดเกี่ยวกับเทศกาลไหมคะหรือว่าแล้วแต่คะ แล้วแต่พื้นที่อะไรอย่างเงี้ย
คือเทศกาลเราก็เน้นนะครับ
ค่ะ
แต่ว่าแล้วแต่พื้นที่ด้วย บางพื้นที่เนี่ยทางผู้ใหญ่เขาอยากให้เราไปช่วยในการกระตุ้นเศรษฐกิจเราก็ไปอย่างที่กระทุ่มแบนเนี่ยมันไม่ได้มีเทศกาลอะไรแต่ทางผู้ใหญ่เนี่ยเขาอยากให้เราไปช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจในพื้นที่เราก็ไป
ค่ะ นั่นแบบ ค่ะ ครั้งหน้าจะบอกได้ไหมคะว่าเราจัดที่กระทุ่มแบนจะเป็นคอนเซ็ปต์แบบไหนแล้วก็จะมีศิลปินอะไรบ้างอย่างวันนี้ค่ะมีจ๊ะด้วยแล้วก็อีกวันจะมีด้วยใช่ไหมคะ
ของยูกิผ่านไปแล้ว
อ๋อยูกิยูกิผ่านไปแล้วแล้ววันนี้ก็จะเป็นจ๊ะใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่ ครั้งหน้ากระทุ่มแบนเราก็มีพี่ปูอ่ะพี่ปูพงศิษฐ์ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์แล้วก็เนท
ค่ะ ค่ะ
อ่าปิยมาศ สามท่าน
อ๋อ
ก็เป็นคอนเสิร์ตที่เรา พูดง่ายครับทำไม่ได้หวังกำไรเลยหวังให้เป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจและเป็นการเป็นการสร้างชื่อเสียงให้บริษัทเพราะครั้งหน้าจะเป็นงาน outdoor งานแรกของบริษัทครับเพราะเอสปาเราจัด
เรียกว่า
outdoor
วันนี้คืนกำไรด้วยเสียงเพลงของจ๊ะให้คุณผู้ชมด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่ครับ
อย่างฝั่งนี้หนึ่งคำเวลาคนคิดว่าอาหารอยู่ในห้างเนี่ยน่าจะแพงแต่วันนี้พอไปเดินซื้อราคาถูกมากเหมือนอยู่ข้างนอกเลย
ค่ะใช่ค่ะราคาอาหาร
ก็อาจจะด้วยพื้นที่เราเราให้ราคาเขา soft ลงมา ทางผู้ประกอบการก็เหมือนกับ ได้ราคาถูกเขาก็ไม่อยากจะไปเอาเปรียบผู้บริโภค ราคามันก็เลย soft ลง
ร้านอาหารนี่ใช้มาตรฐานในการคัดเลือกยังไงบ้างคะต้องมีอยู่แล้วเนาะอะไรเงี้ยค่ะหรือว่าทั่วไปร้านที่จะมาเนี่ยค่ะสนใจอะค่ะ
คือแรกๆเลยเนี่ยต้องบอกก่อนว่าพื้นที่แกรนด์ฮอลล์เนี่ยก็จะมีร้านอาหาร
ค่ะ
เราก็ให้สิทธิ์ร้านอาหารอยู่ในพื้นที่ก่อน แล้วเราก็ดึงร้านดังมายกตัวอย่างร้านซาลุ
อืม
เราก็ไปดึงเข้ามาเพราะมันก็เข้ากับธีมอะไรอย่างเงี้ยไปเชิญ แล้วก็คัดเลือกกันก็จะมีทีมงานช่วยกันคัดเลือกว่าร้านเหมาะสมประเภทไหนอะไรยังไงพยายามไม่ให้ซ้ำกัน
แต่การันตีว่าอร่อยทุกร้าน
ใช่กล้าการันตี
มีอะไรอยากจะฝากไหมคะสำหรับคนที่เดินงานแฟร์ด้วยหรือว่าผู้ประกอบการด้วยที่สนใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็อยากจะฝากว่าบริษัทเอสปายเรานะครับครั้งนี้ก็เพิ่งจัดเป็นครั้งแรกถือเป็นงานเปิดตัวก็อาจจะมีข้อผิดพลาดบ้างแต่ทางเราก็ทำเต็มที่ในเรื่องการประชาสัมพันธ์เอ่ยในเรื่องการดึงร้านค้าต่างๆเข้ามาในเรื่องการ มีกิจกรรมเพื่อดึงคนเข้ามาเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจนะครับก็ถ้าผิดพลาดประการใดก็ต้องกราบขออภัยด้วยนะครับแต่ด้วยงานหน้าเนี่ยเราจะพัฒนาปรับปรุงให้ดี
ค่ะ
ก็อย่างชื่อบริษัทครับเอสปายพลัสเป็นตัวพัฒนาการพัฒนาอยู่เรื่อยๆ
ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ
ได้ครับ
เดี๋ยวขออินเสิร์ตก่อนนะคะ
ขอ insert ยืน